พี่น้องครับตัดสินซอยกันในมือนี้ไผสิเก็บเห็ดเรามาจนากาซาสกลหนึ่งสองสาม
เจ้าโกงคอยเจ้าให้คอยลงก่อน
เอาเอาไหมมาหนึ่งสองสาม
นั่นเจ้าได้คอยชนะ
เอาเห็นกรรมเอาสาวสกลได้เก็บพี่น้องมือนี้ไปครับรอหลุนนำกันมาสิเป็นเห็ดหยังนะสาวสกลเนาะครับผมเกินคาดครับมือนี้ปาด
ผึ้งแดงชีเนาะจ้ะ
ผึ่งแดงซี่ครับเอาแล้วพี่น้องเอาแล้วปาดโถเข้ามาลองมึงเนาะสาวสกลเนาะ
แม่นจ้ะ
คิดว่าครับว่าเพิ่นสิออกออกอีหลีพี่น้องกัดมือนี้มัน
บอกบ่ได้
บอกบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตหลายๆครับเพิ่นบ่ห่วงปลาห่วงเห็ดเด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่ให้บอกเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นพิกัดเป็นเพิ่นครับมองได้บอกได้เฮาก็บอกคือเก่านะครับมองได้บอกบ่ได้ขอโทษขออภัยเพิ่นพี่น้องเด้อครับพี่อีกสองดอกสาวสกลเบิ่งยาวๆไปนะครับพี่น้องครับพี่ผึ่งแดงซี่ครับ
บานเนาะ
แม่น
อุ้ยอุ้ยอีดอกดอกไปจ้ะ
ได้อยู่เนาะ ไปครับ
อืมเบิ่ง
พี่น้องเห็ดเพาะเห็ดเพาะ
ที่แรกว่าสิบ่ได้เนาะมันดอกน้อย
โอ้ยอ่อนแห้ง มีว่าสิบ่มีคลิป
แม่นมันดอกน้อยหลายหลายเด้อจ้ะพี่น้อง
อาจสิบ่ยาวปานใดพี่น้อง
นะ
คลิปนี้เนาะเห็นบ่
จ้ะ
สอนเคลียร์บ่ได้นะครับ
มันมันมันตัดเบิดเนาะมันอ่อนแห้งเนาะ
นี่มันอ่อนแห้งเห็ดเพาะป่าผาชันนี่นี่
อืม แม่นจ้ะ
บ้านผาชันนะครับบอกพิกัดเด้อพี่น้องพี่พี่น้องเนี่ยได้อยู่ได้อตอนนี้
แม่น
ที่ยำแสบ
เนาะ
ใหญ่กว่านี้บ่ทันเขา
แม่นจ้ะ
<laughs> พูดนะ
อุ้ยมันแตกได้เมื่อกี้นี่
แก
อืม
ฝนกระตกใส่ได้เป็นให้พอแตกพี่น้อง
แม่นเมื่อวานฝนตกนะจ้ะ
พี่
ดอกน้อยๆแน่ๆนะโอ้ยคักขนาดพี่น้องเอ้ย
ขอเวลาอีกอาทิตย์หนึ่ง
นั่นๆๆๆสิได้บ่แหละ
ขันทันเพื่อน
อืม
เดี๋ยวพี่น้อง
แต่ฟังไว้นี่ก็กือหนึ่งพี่น้องเอ้ย
จะไปฟังใส่นี่
จัก
โอ้ย
พู้นน่ะเป็นกองๆอยู่พี่น้อง
มาจุดไหนปฏิตัวเลยพี่น้องเฮ็ดนี่ได้เฮ็ดปีนี้ได้นี่
แม่นจ้ะ
ปีหกเจ็ดเลยครับ
เนาะ
วันนี้สิบเจ็ดพฤษภาหกเจ็ด
อืม
สิบเจ็ดพฤษภาหกเจ็ดเลย
เป็นหยังเราคือบ่พากันจำวันที่จักเทื่อ
จ้ะ
เราทำงานจนลืมวันที่เนาะมีแต่หากินหาอยากพี่น้องเอ้ย
ไปเลาะเบิ่งเฮ็ดไอ้ยังก่อนนะ
เห็ดเผิ้ง
เฮ็ดผึ่งเขาไปอุ้ยแตกนะโอนเฮ็ดพี่น้อง
อุ้ย อุ้ยเจ้าเขี้ยแห้งเฮ้ย
ไปเลาะเบิ่งเฮ็ดผึ่งกันเขาไปที่แรกโอ้ยดีใจกันนะโปะห้าดอกเบิดป่าพี่เธออยู่ห้าดอก
อืม
กำลังเยือนมาโอ้
อืม
มันอ่อนแห้งนะพี่น้อง
อืม มุนอีหลีเลย
มุนเลยแหละ
โอ้
ส่วนถือไม่เดียวก็แตกครับ
แม่นแม่นพู้นน่ะอุ้ยหั้นเด้หั้นเด้คือบ่เอาหั่นละสาวสกลนั่งอยู่เทิงหินเด้อจ้ะ ให้ไอ้โจนัสเพิ่นเคลียร์ข้างล่าง
ถอยเขามาเป็นกำลังใจ
นี่นี่นี่ดอกนึงเนี่ย
โอ้ยปาด
นี่ดิแม่นอยู่บ่อยู่หม้องมือเจ้าหั่น
ดอกนี่แห่งปาดมุน
บ่แม่นเนาะเหงา
ซอยเขามาเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัดแมนเลยเฮ็ดเลยนี่
เงาะนั่นบ่ เฮ็ดบ่หั่น
อืม กำลังใจให้บ่าวโจนัดได้เด้อครับ
เออ
ผ่านหยอดสมงซาสกุลเนาะ
จ้า
หยอดสมงเขา ยังลายเติบได้พี่น้องสามหมื่นไปเลยครับ มาเป็นกำลังใจโอ้ยพี่ฝากดันให้บ่าวโจนัดได้เด้อครับพี่น้องครับ
อืม ใช่ๆ อุ้ย
โอ้อีหลีเลย
เห็ดเพาะหนังเด้อจ้ะบ่แม่นเห็ดเพาะฝายเด้อ
เนาะ
เห็นแบบเป็นใหญ่ๆนี่ก็อย่าเอานะ เห็นแบบเป็นใหญ่ๆนี่ก็คือว่ามัน อันนี้เนาะ
ถือพ้นที่เว้ย
แม่นเท่าๆพออ้อมเพิ่นซื่อๆ ฟังไว้แน่ตัวนี้หน่อยนี่เนี่ย อืม อืม ทางอื่นเฮ็ดปวกเฮ็ดอันนี้ออกเนาะทางเฮาเพิ่น
ข้อแรงเพ่ง
เฮ็ดเพาะ ฮะ
ข้อตัวเองเพ่ง
ของเฮาเพิ่นเฮ็ดเพาะโลละแปดเก้าร้อยเนาะ
ไปเกาลอยไปเลยเนาะโอ้พี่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 
อุ้ยแพงแฮง เฮ้ย
พี่พี่พี่
อู้แตก
แตกผู้
ใส่ใส่ใส่
เดี๋ยวเปิดบันทึกก่อนครับพี่น้อง
นี่นะท่านสกุล
เห็นอยู่บ่
อ่อนแห้งพี่น้องเอ้ย
เห็นอยู่บ่ท่านสกุลเจอกันเนาะ พี่นะพี่นะ
เอ๊ะ
พี่นะพี่นะพี่พี่อุ
อืมอย่าดิ้นแห้งนะเอาใบตองออกให้แน่นี่เอาใบไม้ออกให้แน่นี่
้ยพี่
อืม เป็นคลิปยาวเลยพี่น้องเอ้ยคลิปนี้สามนาทีเลย
ช็อตช็อต
เอาเก็บเอาช้อนนะ เออ นี่แต่ว่าดีใจบ่เป็นเงาตัวโจทย์ก็บ่จัก นั่นน่ะ
พูดนะอู้เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว
ใช่ล่ะ
พุ่นทางในพุ่น
บ่ ใส่ใส่แป๊บนึงเด้อจ้ะอืม
อีลี่
ใช่ล่ะ
ไปแล้ว
ดอกใหม่เด้เห็ดใหม่เด้
เห็ดใหม่ดิพี่น้อง
ทางนี้ไปไปก่อนไปจักเนาะเราบอกก่อนเนาะ
ลืมลืมลืม ลืมเจียงหัว เป็น กระ
ใส่
ฮะ เฮ้ยพี่โมงเดียว
อืม
คำหนึ่ง
คำหนึ่งบ่
อืม
ไม่
ย่างย่างบ่พี่
อย่าหน้ามองใบไม้หั่น นี่บ่ นี่บ่
เด้เด้เด้ปาดไปแล้ว
นั่นอุ้ย
มุนอุ้ยปุ้ยอ่อนแห้งดีเลยพี่น้อง
อีกเครื่องหนึ่ง
รุ่นแบบนี้รุ่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่
บ่มีฟัน
บ่มีฟันนี่
นั่น
คบลงไปแตกกับเพื่อเก่าครับ
แซ่บเนาะหวานจ่วยๆ
แซ่บนะครับ
อืมเอาเอา เอาพ่อแม่ท่านใด พ่อแม่ เอฟ ซี ท่านใดเพิ่นสนใจเฮ็ดเนาะ ก็อดใจรอก่อนเด้อจ้ะเพราะว่าเห็ดมันยังออกบ่หลายเนาะไอ้ตัวนั้นเนาะ
เฮ็ดมันออกบ่หลายแล้ว
ราคาสูงแฮง
ราคามันสูงครับพี่น้องครับเขาขายกันเพ่
บ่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 แม่นว่าอืม
ซ้ำ
บ่มีเงินซื้อกันเด้อจ้ะคือสงสารเนาะราคามันแพงเกินไปเนาะ
แม่นครับคือ
มันแพงแฮงจ้ะปีนี้
มันแพงแห้งแล้วเขาขายแพงพี่น้องบางจุนัดก็
ปีกายนี่ยังปีกายนี่ยังโลละหกร้อยเนาะปีนี้โลละแปดเก้าร้อยเลยพี่น้องเอ้ย
หามันก็หาได้บ่ทันหลายเนาะ แม่น คันบ่าวโจนัดสิหาขายเลยกับมันหาได้บ่หลายครับพี่น้องเฮ็ดมันยังบ่ทันหลาย
แม่นจ้ะเพราะว่า แม่นดอกหน่อยพร้อมเนาะ
แม่นครับต้องอดใจรออีกจักหน่อยครับ
จ้ะ แม่นจ้า
เดี๋ยวบ่าวโจนัดจะจัดให้ครับ เอาเลยเนาะ นี่นะ
เห็ดออกกระจายเลยพี่น้องเอ้ยปีนี้
เฮ็ดออกใจ อดใจรอเด้อครับเด้อ ของเสียบนี่
แต่ว่าแซ่บอีหลีเนาะเห็ดเพาะนี่
แม่น อ่อนแห้ง คือว่า
อือ
ดอกน้อยเพิ่น ครับเพิ่นออกหลายพี่น้องราคาเพิ่นก็ถือลงเนาะ
อืม แม่นจ้า
ตอนนี้ราคาเพิ่นสูงครับที่ให้บ่าวชนะซื้อไปขายต่อดิอู้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้หยังเนาะจ้ะ
แม่นบ่ได้บ่ได้เสียเงินไปใส่แล้วมาซื้อ
แพงเกินเนาะ
แม่น
อืม
โลนึงจักเท่าไหร่
อืม จ้าเดี๋ยวชาวสกลเห็นสิถ่ายให้เบิ่งอีกจ้า
ไปขายพี่น้องมันก็ อ้าวพี่น้อง เบิ่งหยังนี่เบิ่งหยังนี่
เปิดพระอบ อู้ย ดอกเพิ่น
เสือเพิ่น
อืม
กองจิเพ่งกะคักดี
น่ะ มันยังบ่เป็นหยังโอ้งูดังงูกัดงูกัด
แม่งขนาดไป ครับพี่น้องครับผลงานแถวใดมื้อนี้ก็ได้บ่หลายปานใดครับ เพิ่นดอกน้อยแฮงพี่น้องเอ้ยบ่อยากเคลียร์เพิ่นหลายเนาะครับเนาะ เลยปล่อยเพิ่นไว้ครับก็เคลียร์เอาแป๊บนึงครับ ก็พอได้แกงอยู่ครับ เห็ดเพาะออกใหม่อ่อนๆครับป่าบ้านผาชันเนาะครับเนาะ ได้ก็มาเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัสเด้อครับพี่น้องครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่อง YouTube บ่าวโจนัส Channel กับเพจ Facebook บ่าวโจนัส Channel เนาะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัสนำเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ มื้ออื่นบ่าเฮาสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะหาหยังไปหาหยังนำกันเด้อครับเด้อมื้ออื่นเด้อเตรียมโตครับบ่าเฮ็ดหยังสิออกอีกเนาะ จะได้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัสนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ